สวัสดีค่ะ พบกับร้าน อินเตอร์เทค วิทยุสื่อสารนะคะ คลิปนี้ทางร้านจะมาสาธิตวิธีตั้งช่องและตั้งโทนของวิทยุสื่อสาร I TALK T สองสี่ห้า รุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้า คลิปนี้จะสาธิตเป็นตั้งโทนธรรมดานะคะ ก่อนลูกค้าจะเข้าโทนให้เลือกช่องใช้งานก่อนค่ะ ทางร้านจะสาธิตเป็นช่องที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ความถี่อยู่ที่ สองสี่หกจุดเก้าแปดเจ็ดห้า ได้ช่องที่จะใช้งานแล้วลองมาดูวิธีเข้าโทนกันค่ะ กดฟังก์ชันนะคะ ตามด้วยเลข เจ็ด ค่ะ ตอนนี้โทนปิดอยู่นะคะ โทนจะขึ้น off ค่ะคุณลูกค้า โทนธรรมดาจะมีทั้งหมด ห้าสิบ โทนนะคะ โทนที่ หนึ่ง ก็คือ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ โทนที่ ห้าสิบ ก็คือ สองห้าสี่จุดหนึ่ง ลูกค้าสามารถเลือกโทนที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ทางร้านสาธิตเป็นโทนนี้ค่ะ สี่สิบเจ็ด นะคะ สองสามสามจุดหก ได้โทนแล้วกดฟังก์ชันยืนยันค่ะ สังเกตหน้าจอนะคะ จะมีรูปลำโพงอยู่บนตัวเลข ต่อมาค่ะให้เรายืนยันโทนนะคะคุณลูกค้าโดยการกดฟังก์ชันตามด้วยเลข แปด ค่ะ ฟังก์ชันตามด้วยเลข แปด นะคะ ก็จะขึ้นโทนเมื่อสักครู่ค่ะ สี่สิบเจ็ด สองสามสามจุดหก และกดยืนยันโทนได้เลยค่ะ ก็จะกลับมาหน้าหลักแบบนี้นะคะ ช่องที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตามด้วยความถี่ สองสี่หกจุดเก้าแปดเจ็ดห้า และสัญลักษณ์รูปลำโพงแบบนี้หมายถึงลูกค้าตั้งโทนธรรมดานะคะ นี่คือวิธีการเข้าโทนธรรมดาค่ะ ใครๆก็ตั้งได้จาก อินเตอร์เทค นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ